ฮู้แล้วบัดนี้ เฮ็ดแต่แนวเดียวล่ะบัดกันฮู้เฮ็ดที่เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดเนื้อบ่อ้าย
แม่น
งานบุญงานบวชครับ โอ้ พี่น้องมาหลายอีหลีครับ บ้านคุณพี่ไพเราะ ศรีสะเทือนนะครับ เพิ่นสิบวชลูกชาย พี่น้องทีมงานครับมาหลายครับ
มา มา มา
อะไรอ้ายนี่
โอ้ย ยังแบบซกเล็ก
โอ้ ซกเล็ก โอ้ย เป็นไง สุดสุด โอ้ สวัสดีพี่น้องฝั่งร้อยเอ็ดครับผม เป็นไงอ้าย
สวัสดีครับ
จะคำหน่อยๆ ดูอ้ายดู
แซ่บ แซ่บ
ปล่อยมันมาแล้วแซ่บปานใด
โอ้ย เหน็บพร้อม เหน็บพร้อม อือหือ เอ้า นี่ก็มาจากร้อยเอ็ดคือกัน สวัสดีไอ้หยองของฟรีครับ มาหลาย มาหลาย ครับผม เป็นจังได๋หลาน เอา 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 ขาจอก ขาจอก แกงใส่ผักขี้เหล็กล่ะ ว่าไงครับผม
ถ้วยพุ้น ถ้วยพุ้น
สดใสเลย สดใส
สดด้วยได้
หัวใจ หัวใจ
เอาอีหลีเลย
เอาของยูทูบมาถ่าย
สุดๆ ครับพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันครับ